สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราก็จะมาแบบ ดูแคมปัสกัน ตอนนั้นอะพรุ่งนี้ มันเป็นวันเกิดผมนะครับ ผมก็เลยจะเอาไปแจกเพื่อนแต่ของผมมันมีแบบ60อันห้องผมมี42คน ผมก็เลยเก็บมาอันนึงเพื่อที่จะแบบ แพ็คหนึ่งอะ <laughs> นั่นก็คือแบบว่า ผมจะแบบเก็บแคมปัสมาแบบจะสุ่มแต่บางอันอะผมจะฉีกออกก็ฉีกไม่ได้ ก็ต้องให้พ่อฉีก2อันอะ ฉีก2อันก็พอ ที่เหลือผมก็ฉีกหมดเลย อันนี้ขาด อันนี้ก็ขาด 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 เนี่ย ขาดไปสลายอันละ ทุกคนยังไม่รู้นะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับ อ่ะงั้นไปเริ่มกันเลย อ่ะอันนี้ก็คืออันที่เสร็จแล้วผมฉีกไปหมดเลยอ่ะฮะ และอันแรกคือแบบ อ่ะ อันนี้ใครอ่ะ ก็ไม่รู้ ส่วนนี้ Gojo Gojo ได้เยอะมากเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะเรียงเป็นกลุ่มนะ เหมือนเดิม โอเค อ่ะ เหมือนเดิม 1แพ็ค มี3อัน Gojo Gojo โอเค Panda แล้วก็ใครเนี่ย วางไว้อีกกลุ่ม ซึ่ง Gojo เยอะสุดเลยอ่ะ โอ้คราวนี้ถอดแว่นตาเลย ใครเนี่ย เพื่อน Gojo นี่ จำได้ว่ามีท่าไม่ตายเป็นแบบ อาณาเขตอะดำๆ ใครวะเนี่ย อยู่รวมกับ Panda เหรอ ตาย ไม่ต้องรวมเลย อยู่คนเดียวไปเถอะ Gojo คราวนี้ใส่ โอเค อันสุดท้าย เหมือนเดิม โอเค